<coughs> สวัสดีครับพี่น้ำผึ้ง
จ้า สวัสดีจ้าเจอรี่อืม
โอ้โหนี่กำลังนั่งทำความสะอาดแว่นตาเหรอครับ
ใช่ มันลอยเนี่ยตรงเนี้ยนิดนึงนะเนี่ย บางทีแล้วเนี่ยนะพี่อาจจะละเลยในการทำความสะอาดแว่นตาไปบ้าง เพราะว่ามันไม่ค่อยมีเวลา แต่ว่าอืม
อืม แล้วทำไมวันนี้ถึงมานั่งทำความสะอาดได้ล่ะครับ
เฮ้ย ไม่ใช่วันนี้นะ นี่สักพักสักระยะแล้วนี่เออเผอิญว่าพี่เนี่ยนะไปอ่านข้อมูลเกี่ยวกับข้อควรปฏิบัติของผู้สวมแว่นตา
อืม
สนใจมาก
เขาว่ายังไงบ้างครับ
นี่เขาบอกว่าอย่างแรกที่เราไม่ควรลืมในการสวมใส่แว่นตาก็คือ ควรหมั่นดูแลรักษาความสะอาดของแว่นตาจ้ะ เพราะเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้กับดวงตาของเรามาก โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เรายิ่งควรใส่ใจทำความสะอาดแว่นและก็เลนส์เป็นประจำอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งจ้ะ เพื่อกำจัดเชื้อโรคที่ไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า
จริงด้วยครับผมคนหนึ่งเหรอครับที่นานๆจะทำความสะอาดแว่นตาทีครับสงสัยจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วล่ะครับ
อืม ดีมากเลยเจอรี่ เพราะว่าเนี่ยนะมันเป็นการดูแลสุขภาพดวงตาของเราเองแล้วก็ลดโอกาสในเรื่องของการติดเชื้อทางดวงตาด้วย
อืม อืมใช่เลยครับ
อืม
<chuckles> แต่ลึกๆแล้วผมก็เกรงใจพี่นะครับแต่เห็น
ทำไมเหรอ
พี่ลงไม้ลงมือแล้วโหสะอาดมากเลยผม <chuckles> ฝากสักอันได้ไหมครับ
เออก็ไม่เห็นยากเลย อ่ะ นี่ หลายอันก็ได้ฉีดเลย
อุ๊ย อ้อ
อ่า
อ๋อแล้วเช็ดยังไงครับ
อืม เอาเช็ดเอง สนับสนุนโดยห้างแว่น Top Charoen